เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม The Catch Carp and Core นะครับผม and Corse คอซื่อด้วยนะครับ ก็คือเป็นเกมตกปลาอีกเกมหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะ หลายๆคนที่ติดตามช่องเราก็น่าจะเห็นเราเอามาไลฟ์กันบ้างแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ เกมนี้เป็นเกมที่มีเฉพาะเวอร์ชัน Steam นะครับผมไม่มั่นใจว่าในคอนโซลมีไหมนะอ่ะเรามาอยู่หน้าเริ่มเกมละเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน คือความน่าสนใจของเกมนี้นะครับ ก็คือมันเป็นเกมตกปลานะครับ ในยุคล่าสุดละที่เป็นเกมตกปลาและมีปลาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูสปีชีส์ปลากัน สปีชีส์ปลานะครับมี boss fish ด้วยนะ ทุกคนมี boss fish ด้วย เดี๋ยวมาดูสปีชีส์ปลาก่อน สปีชีส์ปลานะครับ มันก็จะมีปลาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาราไพมานะ ที่เราคุ้นเคยนะครับ หรือ Arctic char ที่เราเห็นในหลาย ๆ เกม มี bighead carp ด้วยนะครับ หรือปลาจีนปลาส่งอะไรเรานั่นแหละนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือมันมีตัวนี้ ตัวนี้ก็คือยี่สกนะครับ Julius golden carp นะ เป็นหนึ่งในยี่สก จะเรียกว่ายี่สกไทยเลยก็ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนก็คือยี่สกไทยนั่นแหละ แล้วก็ยังมีปลาสปีชีส์เยอะแยะมากมายเลยครับ Northern Pike Mirror carp Lesser carp มีกระทั่ง Tahira นะครับ หรือ Giant Wolffish นะ ในเกมนี้เรียกอย่างนี้นะครับ Giant Wolffish และนี่มีตัวเด่นตัวดังอันนี้คือแม่โขง catfish นะครับ ที่หลาย ๆ นักตกปลาในเกมถามหานะ นี่ก็คือปลาบึกนะครับ ผมปลาบึกไทยเลยนะครับ แม่โขง catfish นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งเกมนี้มีด้วย เดี๋ยวเราไปตกกันแล้วก็ยังมีเพคูนะครับ เพคูก็คือคล้ายๆจระเม็ดนะ เหมือนจะเป็นจระเม็ดนั่นแหละนะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดอันนี้ด้วยครับ นี่ก็อีกหนึ่งปลาไทยที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็คือ Siamese carp อะไรประมาณนั้นนะครับ ออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ จริงๆแล้วมันคือกระโห้นะครับ นี่คือกระโห้เลย นี่คือบ่อที่เราจะไปกันนะครับ บ่อที่เราจะไปมันเหมือนเป็นเหมือนบ่อในรีสอร์ทเป็นเหมือนบ่อเลี้ยงนะครับ ซึ่ง map นี้ set up อยู่ในมาเลเซียนะครับ ชื่อว่า Pearl Lake นะ อ่ะนี่คือเรา warp เข้ามาในบ่อเรียบร้อย เสร็จปุ๊บจะมีจุด warp ย่อยให้เราแยกเป็น 5 จุดนะครับ เราเลือกเอาเราจะ teleport ลงจุดไหน เดี๋ยวไปจุดที่คุ้นเคยแล้วกันนะครับ เราตกกันประจำอยู่แล้วตรงนี้นะ teleport ลงไป เนี่ยเสร็จปุ๊บเราจะเห็นตัวละครผมนะ ที่หน้าตาน่ารักฟุ้งฟิง เห็นไหมเสื้ออย่างแสบนะครับ หมวกไหมพรมเท่ๆนะ อ่ะเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นเหมือนบ้านทรงไทยนะครับ รอบๆ แต่ที่นี่คือ set up ในมาเลเซียนะ เสร็จปุ๊บมันจะมีท่าน้ำจุดตกปลาคาร์ฟอยู่นะครับ เราก็แค่เดินเข้าไป ตรงจุดเสร็จแล้วเราต้องวางแคมป์นะครับ กด e ho เพื่อวางแคมป์นะครับ กด e ค้างไว้ นี่เสร็จปุ๊บเบ็ดเราจะออกมาพร้อมขาตั้ง 3 คันนะครับ เกมนี้จะเน้นเป็นการตกหน้าดินนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตีเหยื่อปลอมไม่ได้ ตีเหยื่อปลอมได้ แต่อุปกรณ์สำหรับตีเหยื่อปลอมมันก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ จะตีเบ็ดคลิกขวานะครับ เพื่อเล็ง มันเล็งได้แค่ทิศทางนะตำแหน่งตกเล็งไม่ได้นะครับกะเอา ตีไปสัก 50% ก็พอเซตนี้มันตีไกลหน่อย โหนี่ก็ยังไกลเกินไปเลยทุกคนโอ้โหไกลเกินเกือบจะข้ามฝั่ง ซัดไป80 เมตร เบ็ดเบอร์2ตีเสร็จมันจะบอกตำแหน่งนะครับมันจะบอกตำแหน่งว่า เหยื่อก้อนนั้นอยู่ตรงไหนนะตีสัก20ก็พอ30ก็พอละจริงๆแล้ว30ยังไกลเลยมั้งนะเพราะคันนี้มันคันยาวนะ ซัดไป50 เมตร หลังจากนี้แล้วตัวละครเราก็ว่างละเราจะเดินเล่นเดินไปไหนก็ได้แล้ววิ่งเล่นแต่เราอย่าออกห่างจากจุดตกปลาเกินไปนะครับ เพราะว่าเอามาแล้วมาแล้วทุกคนคันเบอร์2นะ เดินเข้าไปในจุดแล้วยกคันขึ้นมา กดสปรินต์แล้วดึงเมาส์ถอยหลัง นะครับจากสัญลักษณ์ทางซ้ายคือการปรับเบรกเนี่ยตอนนี้เบรกเรา19นะ การปรับเบรกใช้เมาส์กลางนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่เกมนี้จะมีปัญหาหน่อยตรงท่าทางการจับขาลอกนะครับผมอย่าไปโฟกัสมากนะ โดยรวมแล้วถือว่าดีมากๆเลยแต่แค่ข้อเสียคือตอนนี้เกมนี้มันผู้เล่นน้อยไปหน่อยนะครับ เผื่อใครอยากลองนะเกมนี้หาโหลดได้ใน Steam นะครับ ในร้านค้า Steam ได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะลดราคาเรื่อยๆด้วยเกมจากค่ายนี้จะลดราคาเรื่อยๆมันจะลดลงมาถึง40 บาทได้เลยนะ เราถึงตอนนั้นค่อยซื้อติดไว้ก็ได้ไว้เล่นแก้เครียดนะเกมนี้ถือว่าโอเคอยู่ โดยรวม อย่ามองมือตัวละครก็พอนะครับ มือตัวละครมันบั่นทอนหัวใจยังไงก็ไม่รู้ดูมันจับขาลอกดิ ผมว่าผมไม่เอาตัวนี้แล้วว่ะ ไม่ไหว อ่ะอันนี้โอเคเอาตัวนี้ดีกว่านะครับเบอร์2มันเป็นเพคูแน่ๆแหละเพราะมันดึงโหดจัด ผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดึงช้าๆว่าช้าๆอาจจะเป็นกระโห้หรือเป็นพวกจำพวกปลาบึกหรืออาราไพมาก็ได้ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมบ่อแบบนี้มันมีปลาสายพันธุ์ที่ไม่ได้แบบไม่ควรอยู่ด้วยกันถึงมาอยู่ด้วยกันได้อะไรแบบนี้นะจริงๆแล้วมันเหมือนบ่อเลี้ยงนะครับ แล้วส่วนเรื่องของอุปกรณ์ของเกมนี้เนี่ยพวกคันเบ็ดกับรอกเนี่ยจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ หมายถึงว่าคันเบ็ดกับรอกจะไม่ได้บอกเรื่องแรงเทสแรงรับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับคันจะบอกแค่ความยาว เนาะส่วนพวกรอกจะบอกแค่ความเร็วของการหมุนเท่านั้นนะครับความเร็วรอบของรอก เท่านั้นนะไม่ได้บอกว่ารอกตัวนี้เหมาะกับการรับน้ำหนักได้เท่านั้นเท่านี้เป๊ะๆๆอะไรแบบนี้ ไม่ได้คล้ายคลึงกับ Fishing Planet หรือ Russian Fishing 4 นะครับ อันนี้จะอยู่ที่ความสามารถและการปรับเบรกและการเยอะของเกมนี้ถือว่าสนุกอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปรับเบรกค้างเหมือน Planet นะครับเราจะต้องปรับเบรกเรื่อยๆถ้าปลามันดึงแรงไปเราก็ต้องลดเบรกนะครับ ถ้าปลามาไม่ดึงเราก็เพิ่มเบรกได้นะฮะ เบรกเพิ่มได้ถึง50ถึงเกือบ100เลยมั้งนะครับก็ไม่เคยเพิ่มเยอะขนาดนั้น เนี่ยอย่างเงี้ยน้องไม่ได้ดึงใช่ไหมเราก็ปรับได้ เราก็ปรับขึ้นได้ทีละหน่อย ปรับเบรกนี่จะ40ละ โหน่าจะเป็นปลาบึกอยากได้ปลาบึกอ่ะ เสียใจ ผมว่าเป็นกระโห้แหละ ทำไมต้องเยอะได้นานขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมันดึงไป150 เมตรเลยนะทุกคนที่แรกอ่ะ ตัวเนี้ย มาแล้วครับทุกคน30 เมตรแล้ว น้องมาแล้ว น้องเข้ามาแล้วอ๋อสุดท้ายเป็นกระโห้จริงๆด้วยอาจจะเป็นกระโห้ size boss อย่างที่ผมบอกนะครับ หมดแรงแล้วจริงๆ10 เมตรแล้วเห็นตัวละโอ้โหเริ่ม หงายท้องเลย อ่ะเป็นรูปสวิงขึ้นแต่เราไม่ต้องกดอะไรนะ โอ้โหทุกคนดูดิดูเกตดิครับ ไม่ใช่เล่นๆนะทุกคนนี่ไง size boss Big Timer นะครับถ้าเป็น size boss แบบนี้มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เลยว่าเป็นบอสนะครับ62 กิโล นะแล้วก็บวก XP ด้วยแล้วก็บอกว่าใช้เหยื่ออะไรบ้างนะครับ ตามนี้นะครับ First Blood ตัวแรกสวยๆจัดไปนะครับ62 กิโล Big Timer กระโห้ยักษ์นะ โอ้ยกำลังจะตีคันที่หนึ่งทุกคนคันที่3ไปละขอเอาคันที่3ก่อนแล้วกันวิ่งไวขนาดนี้ สงสัยจะได้เจอเพคู ดูทรงแล้วโอ้โหนี่เพคูชัดๆเลยครับผม เพคูบ่อนี้จะมี red เพคูกับ black เพคูนะแต่อันนี้ white เพคูเห็นเลยขาวจั๊ว เพคูคือคล้ายๆจระเม็ดนะครับ ความเร็วน้องจะอย่างนี้แหละ เราจะได้เยอะอยู่พักหนึ่งด้วยตัวไม่ใหญ่นะครับแต่เยอะอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน เหมือนผมว่าผมจะเอา ไม่เอาดีกว่า ช่างมัน เอาคันนี้ดีกว่า ผมไม่สนุกกับการเยอะเพคูเท่าไหร่นะ คือมันเร็วจัดแล้วตัวไม่ได้ดูมันว่ายดิ ตัวนิดเดียวบางที 4-5 โลนี่ดึงแบบโอ้ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นกาโฮ่นะทุกคน อาจจะเป็นกาโฮ่ไซส์เล็กหน่อยนะครับอาจจะ20 กว่าโลนะ ว่ายเข้ามามอบตัวแล้ว ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมให้20 30แค่นั้นแหละ35 กิโลเป็นไซส์ common นะครับ มาแล้วครับผมทุกคน มาแล้วคันที่2วิ่งแล้วครับ ว่ายช้าๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นตัวอะไร ตั้งคันให้เรียบร้อย เหยื่อทั้งหมดทั้ง3คันปัจจุบันตอนนี้นะครับเป็นเหยื่อปลาสดและเราอาจจะได้ target ปลาที่เปลี่ยนไปนะ ไม่มั่นใจว่ากระโห้มันกิน ของสดไหมนะ หรืออาจจะไม่ใช่กระโห้นะครับไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ เอาเป็น red tail ทุกคน หน้าเป็นแพนด้ามาเลย red tail เป็นลูก red tail นะครับลูกปลาดุก red tail ตัวนี้เดียวเอง ดูดิ <laughs> น่ารักน่ารัก คือปลาแต่ละตัวที่ถือว่าที่เข้ามากินเบ็ดแล้วเนี่ยผมเรียกได้ว่าแทบจะทุกตัวก็ถือว่าสู้เบ็ดอยู่เหมือนกัน จะมีเรี่ยวแรงสู้เบ็ดอยู่ประมาณหนึ่งนะมามอบตัวละ แล้วเป็นโรคอะไรไม่รู้นะครับเวลาปลาเข้ามาแล้วมันจะต้องโดดลงน้ำไปอุ้มปลาเนี่ยตัวละครเรา18 โลนะครับ red tail ให้ดูกันชัดๆนี่คือปลาดุก red tail นะครับ สวยอยู่นะ ในจังหวะยกเบ็ดก้มเบ็ดนี่มีความเด้งความเด้านะตัวละครอ่ะ ถือว่าทำใช้ได้นะครับเราได้เห็นตัวละครเด้าอยู่นะ เด้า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 แบบนี้นะครับ มาละ อันนี้เป็นทาฮิล่านะครับหรือปลาหมาป่านะ ถ้าเกมนี้จะถูกเรียกว่า Giant Wolf Fish นะครับผม หมดละน่าจะหมดแล้วล่ะ วนอยู่นั่นน่ะ มาเหอะลูกพ่อทำไมลีลาจังเลยลูกยึกยึกยักยักอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวก็เอาแหหวานสักโคมไหมหมดแล้ว นี่คือทาฮิล่ารอบนี้ไม่โดดลงน้ำไปถ่ายรูปนะ นี่ไงล่ะ อันที่หนึ่งวิ่งมาเราก็ยกแล้วก็วัดสหัวทิ่มนะครับ อันนี้เราเซตเบ็ดเป็น double sweet corn นะ เปลี่ยนเป็นข้าวโพดหวานนะครับผมแบบแพ็คคู่แบบดูโอนะครับ เรามาดูกันว่าปลาปลายสายจะเปลี่ยนชนิดไปไหม อาจจะได้โดนปลากินพืชตัวอื่นบ้างหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนละหัวโตเบิ่มๆมาเลยนะครับก็จะเป็นปลา bighead carp นะ เอียงครับเอียงแล้วครับหมดละหมดแรงแล้ว สู้อยู่นิดนึงมอบตัวแล้วครับผม ว้าวหัวเบิ่มเบิ่ม bighead carp นะครับ13 กิโลเป็นไซส์ common ด้วย double sweet corn เนาะ สวยๆมา1ตัว นี่ไงทุกคนมาแล้ว ปลาบึกแน่นอน สุดท้ายเราก็ได้เจอนะครับนี่คือปลาบึกแน่ๆนะครับ แม่โขง catfish เอาเรื่อง นี่ผมตกจนค่ำแล้วนะ นี่ที่เวลาในเกมมันเป็นค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้กิน3คันเลยอีก2คันก็ยังกินเคี้ยวอยู่นะ2คันก็ยังดึงอยู่ มาแล้วไหนที่สุดปลาบึกก็มาแล้ว โอ้โหไม่เห็นตัวเลยไปอุ้มในน้ำ ก็เลยไม่ได้เห็นโอ้40 โลนะครับแม่โขง catfish นะอาจจะเห็นหน้าตาไม่ชัดนะครับแต่ก็มันก็คือปลาบึกบ้านเรานั่นแหละ ได้ด้วย sweet corn นะครับปลาบึก เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวตัวนี้จะยกให้เป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เหมือนจะปิดด้วยกระโห้อีกเช่นเคยนะทุกคนเหมือนกระโห้จะกินทุกอย่างเลยว่ะตอนนี้ นึกว่าจะได้ปลาบึกเพิ่มอีกสักตัวนะ เอาเป็นว่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมตกปลาอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกัน เพื่อนๆหลายๆคนก็ใครสนใจก็ ไปหาดาวน์โหลดมาเล่นกันซะนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อตอนลดราคานะครับ น่าจะคุ้มค่าที่สุดละ แต่จริงๆแล้วซื้อเต็มราคาก็ถือว่าโอเค ถ้าคนชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยสำหรับเกมนี้นะครับ The Catch Carp and Core ยังไงก็ไปลองกันดูนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ถือว่ามารีวิวให้ดูคร่าวๆแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.